เอาละฮะ และในวันนี้คุณ maxedy ก็ได้ลง The Skibidi Saga ตอนที่ ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ และต้องบอกเลยว่าตอนนี้พี่คิริโตะลุยเดี่ยวจริงๆด้วย และจะเป็นยังไงต่อต้องมาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พร้อมแล้ว เราก็ไปกันเลยคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ maxedy เปิดฉากมาเราจะได้เห็นกำแพงกำแพงหนึ่งที่กำลังถูกเจาะจากภายนอก แล้วก็ตั้มเป็นพี่คิริโตะที่บุกเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ครับ แล้วดูสภาพพี่คิริโตะสิครับ หน้าจอกล้องยังแตกอยู่เลย นี่พี่ไม่คิดจะไปซ่อมบ้างเหรอเนี่ย และตัวของพี่แกก็มาพร้อมกับไม้ดูดซ่วมคู่ใจของเขา ซึ่งในสถานที่แห่งนี้ก็ดูจะมืดมากๆ พี่แกก็เลยเปิดไฟฉายขึ้นมาทันที อืม ดูเหมือนห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรนะ หลังจากนั้นตัวของพี่แกก็จะเดินสำรวจต่อ และตัวของพี่คิริโตะก็จะหันไปเจอกับห้องห้องหนึ่งที่มี Skibidi Toilet Bathtub ที่กำลังนอนสั่นกลัวอยู่ และตัวทางด้านซ้ายสุด ดูเหมือนว่าพี่แกจะหัวแตกซะด้วย แต่ชะอาว พี่คิริโตะของเราไม่จัดการ ตอนแรกผมคิดว่าพี่แกน่าจะพุ่งเข้าไปจัดการเจ้า bathtub ให้เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าพี่แกจะไม่สนใจ แล้วก็ได้เดินต่อไปเข้าไปในส่วนที่ลึกขึ้น นี่อย่าบอกนะว่าพี่คิริโตะแกมาลุยเดี่ยวในฐานทัพของพวก Skibidi Toilet จริงๆ หลังจากนั้นพี่แกก็จะมาถึงที่ห้องห้องหนึ่งโดยที่ตัวของพี่คิริโตะก็จะถีบประตูพังไปเลย แล้วก็ได้เดินเข้ามาสำรวจในห้องห้องนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าพี่คิริโตะจะพบเบาะแสบางอย่างจากแผ่นป้ายแผ่นหนึ่งที่มีร่างของเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งนอนทับอยู่ แล้วดูตัวของมันสิครับ โอ้โห เละเป็นโจ๊กเลย ไม่รู้พี่แกโดนอะไรตุยเย่นะครับ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ซึ่งสิ่งที่พี่คิริโตะหยิบขึ้นมา ก็จะเป็นแผนที่ตำแหน่งต่างๆที่พวก Skibidi Toilet เคยบุกไปนั่นเองฮะ และแถมแผนที่อันหนึ่งด้านซ้าย ก็โดนถมดำไปจนหมด แต่ระหว่างที่ดูแผนที่อยู่นั่นเอง ตัวของพี่คิริโตะก็จะรับรู้ถึงอะไรบางอย่าง ก็เลยเก็บแผนที่เอาไว้ด้านหลัง แล้วสลับเป็นปืนออกมา จากนั้นตัวของพี่แกก็รีบหันไปมองทางด้านหลังทันที แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมานะครับ แต่ชะอ้าว เฮ้ย อยู่ดีๆ jetpack ของพี่คิริโตะก็เกิดอาการช็อต แล้วก็ร่วงลงไปเลยครับ พี่คิริโตะก็เลยรีบเอามือจับไปที่หลังคอ แล้วก็จับเจอตัวอะไรบางอย่าง ก็เลยเหวี่ยงไปแล้วก็ใช้ไม้ดูดซ่วมฟาดไปหนึ่งที ปรากฏว่าตัวของมันคือเจ้า Spider Skibidi Toilet ตัวเล็ก ที่ดูเหมือนว่ามันจะล่อเข้ามาโจมตีพี่คิริโตะจากด้านหลัง แล้วก็ทำการปลด jetpack ของพี่คิริโตะไปเป็นที่เรียบร้อย ผมไม่มั่นใจว่าใช่น้องปรสิตไหมนะครับ แต่ปกติพวกปรสิตจะไม่มีขาเยอะขนาดนี้ อันนี้ขาเท่าแมงมุมเลย เพราะงั้นผมขอเรียกว่า Spider Skibidi Toilet ไปก่อนนะครับ พี่คิริโตะก็จะยกปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงใส่เจ้า Spider Skibidi Toilet ตัวนี้ ปัง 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 ยิงไปสี่นัดถ้วน แต่ว่าก็ยังไม่โดนสักที จนเจ้า Spider Skibidi Toilet กระโดดหลบเข้าไปในตัวของ Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตู ผมคิดว่าเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ส่งเจ้า Spider Skibidi Toilet ออกมาครับ เมื่อเจ้า Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงหน้าประตู ได้ตัวของเจ้า Spider Skibidi Toilet ไป มันก็รีบหนีไปทันที ซึ่งตัวของพี่คิริโตะก็จะรีบวิ่งตามมายิงต่อ ปัง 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 แต่ว่าเจ้านั่นดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรเลย จากนั้นมันก็วิ่งหนีต่อไป ส่วนพี่คิริโตะน่ะหรอ ก็วิ่งตามสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกัน จนเจ้า Skibidi Toilet วิ่งเข้าไปในห้องห้องหนึ่งซึ่งพี่คิริโตะก็จะวิ่งตามเข้าไปแบบติดๆ และตัวของพี่คิริโตะก็จะใช้จังหวะนั้น ในการเล็งใส่เจ้า Skibidi Toilet ที่กำลังวิ่งหนีอยู่ แต่ในจังหวะที่กำลังเล็ง อยู่ดีๆก็มีการระเบิดของกำแพงขึ้น พร้อมกับการปรากฏตัวของเจ้า Mutant Skibidi Toilet ร่างดาบคู่ ที่โผล่ออกมาในตอนล่าสุดนั่นเองครับ แถมโผล่ออกมาแบบ slow motion มาถึงพี่แกก็ชาร์จลำแสงจากปืน แขนข้างที่มีใบเลื่อย ยิงใส่พี่คิริโตะทันที พี่คิริโตะก็หลบได้ อือหือเฉียดฉิวจริงๆ ซึ่งพี่คิริโตะก็จะยิงสวนไป แต่ว่าเจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็ได้ใช้ใบเลื่อยปัดกระสุนไปได้ โอ้โหโคตรแสบ ก่อนที่มันจะเอาใบเลื่อยมาเจือนพี่คิริโตะ ซึ่งพี่คิริโตะก็จะหลบได้ แถมกระโดดขึ้นมา แล้วเหวี่ยงตัว เอาไม้ดูดซ่วมฟาดหน้าเข้าไปเต็มๆ เจ้า Mutant Skibidi Toilet ที่โกรธจัด ก็ได้จับคอพี่คิริโตะขึ้นมา แล้วก็พยายามจะเอาใบเลื่อย เจือนคอพี่คิริโตะครับ แต่ว่าพี่คิริโตะก็เอาปืนยิงมือไปทำให้มือของมันเจ็บ ก่อนที่มันจะปล่อยพี่คิริโตะลงมา และอาวุธของพี่คิริโตะก็คือกระจงกระจายไปหมดแล้วครับตอนนี้ เรียกได้ว่ากระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นจริงๆ คราวนี้เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็จะชาร์จปืนอีกครั้ง และยิงใส่พี่คิริโตะเต็มๆ บอกเลยว่าช็อตนี้ไม่มีพลาด เรียกได้ว่าตัวทะลุไปเลย และไม่ใช่แค่นั้น แขนทั้งสองข้างก็ยังขาดอีกด้วย นี่มันคราวซวยของพี่คิริโตะจริงๆ เจ้า Mutant Skibidi Toilet ที่เห็นแบบนั้นก็แสยะยิ้มใหญ่เลย และตัวของมันก็ค่อยๆเดินเข้ามา พร้อมกับใบเลื่อยของมัน แต่แล้วในจังหวะนั้นเอง ก็ได้มีลำแสงสีขาวจากทีวีที่เราคุ้นเคย ปรากฏขึ้นหลังของเจ้า Mutant Skibidi Toilet ครับ อย่างน้อยก็เลือกคู่ต่อสู้ที่ขนาดเท่ากับแกสิวะ ไอ้เลวเอ้ย โอ้โห พี่ Large TV Man มาได้จังหวะจริงๆ ว่าแต่รู้ได้ไงว่าพี่คิริโตะอยู่ที่นี่วันเฮียซึ่งพอ Mutant Skibidi Toilet เห็นแบบนั้น ก็เตะซัดล่างพี่คิริโตะไปหนึ่งที บอกเลยว่าน่าจะจุกอะทำอะไรไม่ได้เลย ตัวของ Mutant Skibidi Toilet ก็จะเดินเข้าไปหาพี่ Large TV Man อย่างช้าๆ ซึ่งพี่ Large TV Man ก็จะเดินเข้าหาตัวของ Mutant Skibidi Toilet เหมือนกัน และด้านหลังแขนที่เป็นหน้าจอทีวีก็ถูกดูดกลับเข้าไป และเปลี่ยนเป็นแขนที่มีลำโพงแทน เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็เปิดก่อนได้เปรียบ ชาร์จปืนเลเซอร์ยิงใส่พี่ Large TV Man เต็มๆ แต่พี่ Large TV Man ก็รับเอาไว้ ด้วยหน้าจอทีวีของเขา ก็จะปล่อยแสงเลเซอร์กลับคืน เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็จะเอาแขนกันเอาไว้ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเหวอพอสมควรเลยแหละครับ จากนั้นเจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็จะเร่ง jetpack กระโจนเข้ามาใส่พี่ Large TV Man พร้อมกับจะเอาใบเลื่อยมาปาดหน้า แต่พี่ Large TV Man ก็กันเอาไว้ได้ ก็จะสวนกลับไปหมัดหนึ่ง ซึ่งเจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็ไม่ยอม สวนกลับมาหมัดหนึ่งเช่นกัน ซึ่งทั้งสองก็จะยื้อแย่งกันไปมาจนเจ้า Mutant Skibidi Toilet ยิงปืนใส่ไปบนเพดานทำให้พี่ Large TV Man เสียจังหวะ จากนั้นมันก็กระโจนเข้ามาพร้อมกับใบเลื่อยของมัน และตัดแขนลำโพงข้างหลังของพี่ Large TV Man ไปข้างหนึ่ง oh my god มันก็เอาใบเลื่อยมาปาดแขนพี่ Large TV Man แต่พี่ Large TV Man ก็กันเอาไว้ได้ ก่อนจะจับตัวของเจ้า Mutant Skibidi Toilet ชนไปกับกำแพง แล้วก็หยิบแว่นตากันแสงของมันออก พี่ Large TV Man ก็ชโลมแสงสีขาวเข้าหน้าเต็มๆ แต่เจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็พยายามขัดขืน พยายามเอามือจับดาบของมันที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็เอามาปักใส่หน้าจอของพี่ Large TV Man เต็มๆ โอ้ไม่นะ ไอ้ลูกหมาเอ้ย ซึ่งหลังจากนั้นตัวของ Mutant Skibidi Toilet ก็จะชาร์จปืนที่แขน ยิงใส่พี่ Large TV Man ไปอีกหนึ่งที แต่พี่ Large TV Man ก็ยังกันเอาไว้ได้ โคตรถึกเลยครับพี่ ฉันจะสั่งสอนแกเอง เจ้า mutant Skibidi Toilet ที่ได้ยินอย่างนั้น ก็ทำหน้าเข้มก็ที่จะพูดออกมาว่า กลับไปหาผู้สร้างของแกซะ หรือไม่งั้นก็เตรียมตัวโดนทำลายใครอนุญาตให้แกพูดกันวะ ซึ่งพี่ Large TV Man ก็ดูจะฉุนขาด ก็จะซัดคลื่น sonic wave จากลำโพงด้านหลังใส่ไปหนึ่งที เจ้า mutant Skibidi Toilet ถึงกับต้องบินหนีไปเลย จากนั้นตัวของพี่ Large TV Man ก็จะหันมาหาพี่คิริโตะครับ นี่แกควรฟังคำเตือนของแม่แกนะไอ้น้องชาย คือผมคิดว่าน่าจะหมายถึงทำนองว่าล้อว่า Camerawoman เป็นแม่ของพี่คิริโตะมั้งนะฮะ
ฉันขอโทษ
แกทำแบบนี้ทำมะเขืออะไร
ฉันก็แค่อยากจะฆ่าพวก
แล้วดูสิใครกันที่โดนกระทืบกลับมา นี่ฉันช่วยชีวิตแกมาถึงสองครั้งแล้วนะโว้ย
ได้โปรดโพลีแคโพลีแค่ teleport ฉันกลับฐานก็พอ
เออ ดูเหมือนว่าคราวนี้ฉันจะกลายเป็น ที วี Woman ของนายแล้วว่างั้นเถอะ หลังจากที่บ่นกันจบ พี่ Large TV Man ก็จะอุ้มพี่คิริโตะ warp กลับฐานอยู่ดีโธ่ตอนแรกก็คิดว่าจะทะเลาะกัน ทะเลาะกันไปกันมาก็พากลับฐานอยู่ดีนะครับเนี่ย ก็จบลงไปแล้วครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ